อุ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนๆช่องพันไม้ที่พอเพียงทุกๆท่านนะครับ วันนี้ครับมีคลิปสั้นๆนะครับจะพาไปดู ความแตกต่างกันครับระหว่างการเสียบยอด จากต้นที่อยู่ในป่าครับกับ การที่เราเสียบยอดจากตอแล้วก็เพาะเลี้ยงแล้วก็เอามาปลูกนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงเพราะมีเพื่อนๆหลายท่านสงสัยอยากจะเห็นนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงครับผมจะพาไปดูครับวันนี้ครับไปดูกันครับ เอามาดูกันครับ ลุยสวนรกๆหน่อยนะครับวันนี้แน่ เพื่อนหลายท่านก็ถามมานะครับว่า เสียบยอดอุ้ย แหม่หมดกัดครับ เสียบยอดจากต้นตอที่เราเคยเสียบกันนะครับแล้วก็ พอติดแล้วก็เอามาปลูกครับที่ซื้อไปกันบ้างนะครับเดี๋ยวแต่ผมออกตัวก่อนนะว่าไม่มีอันไหนที่มันไม่ดีหรือว่าอย่างไงนะครับ เราพิจารณากันเองว่าควรจะเอาแบบไหนให้เหมาะสมกับตัวเรากับส่วนของเรานะครับอ่ะอันนี้ดูต้นแรกก่อน เดี๋ยวเอาดูต้นนี้ก่อนดีกว่า ต้นนี้นะครับเป็นต้นกิ่งทาบทั่วๆไปที่เอามาปลูกนะครับต้นสูงแล้วครับกิ่งทาบตอนนี้ ทั่วๆไปนะครับมันก็ต้นใหญ่หน่อย ต่อไปนี่ครับอันนี้ถัดมาเป็นกิ่งที่เราเสียบยอดนะครับ เสียบยอดจากต้นตอ ที่เราซื้อมาหรือเพาะเองครับจากเม็ดนะครับแล้วก็มาเสียบยอดเป็นต้นเล็กๆนะครับเมื่อก่อนนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปนะฮะวันนี้จะพามาดูครับนี่ครับ พอมันนี่อันนี้เป็นรอยที่ผมเสียบไว้ครับ ดูนะครับรอยเสียบไว้มันจะเป็นเนี่ย มี ผมเสียบยอดเดียวเลยอันเนี้ย แล้วใช้เวลาประมาณ ปี2 ปีแล้วก็โตเข้ามาประมาณนี้ครับมันก็โอเคนะครับ ไอ้ตรงนี้ไอ้ตัวที่เราเสียบยอดแบบนี้นะครับ ปัญหามันคือมันจะพูดตรงๆนะครับเราไม่ว่าไม่โกหกกันหรอกคือมันจะโตช้านิดนึงมันมีระยะเวลาของมันนิดนึงแต่ถ้ามันเป็นทรงพุ่มอย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปฝนลงมาหรือว่ายังไงเราบำรุงไปมันก็จะ โตเร็วขึ้น แต่อันนี้ของผมนี่ก็ บุฟเฟ่ครับหากินกันเองครับเพราะว่าช่วงหลังนี้ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาเลยรกนิดนึงครับ แล้วนี่เอามาให้ดูความแตกต่างครับและปีนี้ผมว่าผมจะมาเน้นเรื่องการเสียบยอดกันดีกว่านะครับมันสนุกดีครับแล้วมันมีอะไรแปลกๆให้ดูด้วยเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นนึง ครับอันนี้เป็นต้นที่ใหญ่แล้วนะครับต้นโตแล้วนะครับ แต่ผมมาเปลี่ยนยอดมันนะครับ ต้นโตแล้วตอนแรกเป็นมะยงชิด พันทุนเก้านะครับแต่ผมเอายอดของสุวรรณบาทมาเสียบนะครับเดี๋ยวจะพาให้ดูนะครับ นี่ครับตรงนี้1กิ่งนะครับ1กิ่งผมเสียบไว้นะต้นนี้ผมเสียบไปประมาณ3กิ่งครับเดี๋ยวนี่เป็นต้นเดิมผมทิ้งเลยไม่เอาละ นี่ก็เป็นรอยเสียบไว้ครับ อันนี้เสียบเมื่อปี ได้ปีกว่าครับอันนี้ มันจะมีรอยเสียบอยู่นะฮะ แล้วผมก็ตัดตอมันออกตัดตอเก่ามันออกไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมันมี เทคนิคการตัดตอมันนะครับ ที่จะบอกเพื่อนๆนะครับ ไม่ให้ต้นไม้ตายนะครับ นี่ครับนี่ ต้นนี้ใหญ่หน่อยแล้วครับ ประมาณผมเสียบไว้ประมาณ2 ปี 2 ปีแต่ก็ไม่ได้ดูแลอะไร <laughs> มากมายนะครับ นี่ลองดูทรงนะครับ ดูทรงครับ ต้นใหญ่ท่วมหัวเลยครับ ประมาณ2 เมตรกว่าแล้วครับ <coughs> นี่ แต่บอกว่า มันเสียบไว้ ต้นละยอดเองนะครับ อันนี้นี่รอยนี่ครับ รอยเสียบอยู่ตรงนี้นี่อันนึงแล้วก็อันนี้ก็อันนึงครับจนมันจะหุ้มแล้วนี่เนื้อมันจะหุ้มแล้วครับเนี่ยมันมี2ต้นมันเป็นต้นที่ขึ้นเองครับ ผมก็มาเสียบทิ้งไว้นี่เป็นมะยงชิด เป็นข้าวต้นใหญ่ครับเนี่ยมันโตไว เพราะว่าลำต้นมันใหญ่แล้วครับ มันแข็งแรง มันรากมันเดินไปแล้วครับ ไอ้ต้นที่เรามาเสียบจากตอมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ถ้ามันโอเคแล้วอย่างที่บอกนะครับ ถ้ารอได้โอเคแล้วมันก็จะโตเร็วครับ ครับเพื่อนๆครับสรุปว่าไม่มีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าเรารอได้นะครับ มันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดหน่อยแค่ระยะเวลานะครับ ถ้าต้นที่เสียบยอดต้นเล็ก ถ้าเอามาปลูกใช้เวลา เป็นทรงพุ่มที่โตแล้วมันก็จะโตเร็ว แต่ถ้าต้นใหญ่มันก็จะ ได้ความรู้สึกที่มันโตเร็วแล้ว มันอาจจะติดลูกเลยนะครับ ก็ประมาณนั้น แต่สรุปแล้วพอทันกันแล้วก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันครับ มีรากแก้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่าเนาะเดี๋ยววันนี้ค่อยๆ คุยกันไปแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ